วันนี้นะคะลูน่าไกอาชวนทุกท่านนะคะ มาล้างพลังงานที่ไม่ดี ความเจ็บปวด อุปสรรค ความทุกข์ พลังลบนะคะ ที่เกิดขึ้นในอดีตและปัจจุบันนะคะ เพื่อเตรียมเข้าสู่ครึ่งปีหลังแบบสดใสค่ะ เริ่มจากนะคะ หากระดาษสำหรับเขียน ปากกา แล้วทำสมาธิสัก 1-2 นาทีนะคะ เขียนความเจ็บปวดหรือสิ่งที่ทำให้คุณเกิดพลังลบเหล่านี้นะคะ ทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ เมื่อเขียนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ อธิษฐานต่อพ่อศิวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือกันนะคะ แล้วอธิษฐานว่า ลูกขอให้พระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกนะคะทำลายความเจ็บปวดเหล่านี้ หรือสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ เพื่อที่ให้ลูกนะคะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ และลูกนะคะจะจดจำไว้เป็นบทเรียนและพัฒนาเพื่อในอนาคตลูกจะสามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ได้ จากนั้นนะคะ อ่านสิ่งที่เขียนออกมานะคะ ที่เราเขียนในกระดาษเนี่ยแหละค่ะ ออกมาให้เป็นเปล่งเสียงออกมาเลยนะคะ เมื่ออ่านจบแล้วนำกระดาษนี้ค่ะนำไปเผา และขอให้คุณมองและจดจำภาพที่ทำให้เราทุกข์ทั้งหลายของคุณได้ถูกทำลายลง แล้วกล่าวขอบคุณพระศิวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือรวมถึงกล่าวขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ ที่เราปลดเปลื้องตัวเองออกจากพันธนาการเหล่านี้ค่ะ